สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุกูสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาหากินเนื้อเก่าครับผม มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาไต่แมงจีซอนครับ แล้วก็ ใส่ตุ้มกุ้งนะครับนี่ นี่ครับตุ้มกุ้ง มีทั้งเบิดสามหลังครับมื้อนี้ เอามาสามหลังครับ ตุ้มกุ้งครับ สามหลังพร้อมไต่แมงจีซอนพร้อมครับ นะครับสนามแมงจีซอนเฮา จังได้กับ ถ้าเบิ่งผลงานกันเนาะครับเนาะ หากินสองทางครับมื้อนี้ อ้าสีมันบ่มัน เป็นแนวใดครับ กลับมาตะเวนจักหน่อยครับมื้อนี้ เราสิพาพี่น้องใส่ตุ้มกุ้งซะก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็จังสิมาแต่งหม่องแมงจีซอนเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ หลังแรกครับหลังแรก ใส่ตุ้มกุ้งครับจัดคือบ่คือครับฮัดใส่ ตุ้มกุ้งก็ได้ โอ้แมงใหม่ก็หลายขนาดครับพี่น้อง ใส่อีกเนาะบ่ตกห่วยซะบ่เนาะบ่ ท่าใหม่ครับเอาท่าใหม่ เปลี่ยนหมองครับ ใส่ไปแล้วครับหลังหนึ่ง หลังที่สองครับหลังที่สองบาท โอ้นก นกกำลังนอนครับ มาครับมาเบิ่งหลังที่สองครับบาท โอ้กบไง ทางลงเป็นลงยาก เมียนหมดนะครับเมียนกบบ่เลย ว้าย งูใหญ่แล้วครับพี่น้องครับเว้ย นี่ครับหลังที่สองครับบัง ฮัดใส่ครับฮัดใส่ อาจจะเป็นยังไง หักใส่ร่องเบิ่งครับ นี่ครับ มันบ่มันถ้าเบิ่งอื่นเศร้าครับนี่หลังที่สองครับ โอ้หลังที่สามหาหมองใส่ยากครับ โอ้หนูก็สุดยอดครับอยู่นี่ มาเบิ่งแม่งกันนะครับ หลังจากที่ใส่ตุ้มกุ้งแล้วก็ มาเบิ่งแม่งกันครับ นะครับ โอ้แมงจีนูนครับ สุดยอดครับ ที่ซอสมันว่าให้เห็นนะครับนี่คือจีนูนครับ นะครับ เครื่องเสียงแม่เขาก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ โอ้แต่แมงจีนูนครับตำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แมงจีนูน มาเบิ่งผลงานรอบแรกครับผม ตักแล้วครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับผลงานรอบแรกครับ ก็พอได้ขัวครับรอบแรก ประมาณครึ่งโลได้ครับ มีจีซอนบ้าปลายครับ ส่วนมากเป็นจีนูนครับ มามือนี่ นี่ครับ รอบแรกครับนี่ คิดว่าสีดีขัวอยู่ครับมาอื่นกัน นี่ครับ เป็นๆเลยครับสดๆครับผม
นี่ครับรอบที่สามครับรอบที่สาม พ่อได้ขัวพ่อได้ขัว
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุกุสุคนครับผม ขณะนี้ก็เช้าแล้วครับ หกโมงครับผม หกโมงเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าครับสวยๆครับ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม นี่ครับมาเบิ่งผลงานครับ แมงจีซอนครับผม เกือบเต็มกระติกครับมือนี้ จีซอนล้วนเลยครับ นี่ครับ อีลี่เลยครับ นะครับ นะครับจีนูนปนน้ำเล็กหน่อยครับ ได้ประมาณจักสามโลได้ครับมัน สามกิโลได้ครับ นี่ครับ โยเยโยเยโยเยอะไรครับ สดๆครับ จีซอนสดๆครับประมาณสามกิโลได้ครับผม เดี๋ยววันนี้สิพาไป เบิ่งกุ้งเนาะครับเนาะไปยามกุ้งครับบานนี้ยามเนาะกุ้งครับ แล้วใส่ไว้สามหลังสิมาหรือบ่มาครับผม ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเนาะกุ้งครับบานนี้ มาเบิ่งเนาะกุ้งครับ ตุ้มกุ้งมาแล้วครับโอ้ หัดใส่เป็นยังไงเนาะ โอ้ยบ่มีกุ้งครับบ่มีกุ้ง บ่ถือเลยครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งรังที่สองรังที่สามมันครับบ้าน โอ้ กินเบิดละบ่กุ้งครับ หลังที่สองกับหลังที่สามนี่ใส่ใกล้ๆกันครับ นี่สูตรบดเด็ดป่ครับ เป็นไง โอ้ เป็นเลยโอ้ยบ่มีกุ้งครับ บ่ประสบความสำเร็จครับกุ้งเฮา บ่มีเลยครับ เอาหัวอาหารปลาดุกครับใส่ บ่ผ่านครับบ่ผ่านกุ้งครับ บ่ประสบความสำเร็จครับ บ่ได้ครับกุ้งบ่ได้ครับบ่ได้ คือมันสิได้ปนบ่ได้ปนเลยครับกุ้ง ได้แต่ แมงจีซอนนี่แหละครับ พี่น้องครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ในเด้อครับ สวัสดีครับ